ฮัลโหลครับ โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ท่านผู้ชมกำลังชมรายการ Darksama Channel นะครับ วันนี้ <coughs> ผมจะมาทำอ่า มันมีบางคนถามว่า Audiosurf ผมเนี่ยทำไมมันถึงเป็นสีแบบสีชมพู สีขาว สี เอ้ย สีชมพู สีส้ม สีเหลืองอะไรงั้นทำไมทำยังไงครับ เออ ก็ผมก็จะเฉลย บางคนก็ถามว่า เออ ไปโหลด mod มาเหรอครับ อะไรอย่างนี้ เปล่าครับ ไม่ได้โหลดหรอก ก็มันจะมี option ของมันอยู่ก็คือตรงนี้ครับ กดมาที่ option แล้วก็มาเลือกตรงที่ อ่า กราฟิก เอ้ย ไม่ใช่ดิ อ่า รู้สึกน่าจะเป็นนี่มั้ง ใช่ป่ะ Screen Effect เดี๋ยวเราเดี๋ยวลองมานี่กันเลย อ๋อ นี่หรือเปล่าวะ เอ๊ะเดี๋ยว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 อ่า ลอง ลองเอาสัก ลองมาลองกันดูก่อนแล้วกันนะครับ อ่า เข้ามาที่ ผมเก็บเพลงไว้ที่เนี่ยไปเลย เพลงมา นี่ไง แล้วก็เพลงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เอา Steam Killing Me ไปก่อนแล้วกัน ผม อันนี้ผมไม่ได้มาให้เล่นให้ดูนะครับ อันนี้มาแค่เฉยๆว่าวิธีการเปลี่ยน อ่า เจ้า background พื้นหลังแบบเนี้ย อ่าทำยังไงครับ อืม อ่า ก็ ขั้นแรกก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เออ สีอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่า ให้คนลองมาปรับตรงนี้ดู อ่า เห็นไหมมาปรับตรงเนี้ย ตรงคำว่า Screen Effect เห็นไหมสีมันก็จะ โอ้โห มืดมากแบบ โอ้ย ออกแนวล็อกๆนิดนึง อันนี้เอฟเฟกต์ของมันปกติก็คือ none นะ ไม่มี ก็คือ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ปกติของมันเลยเห็นไหมสีก็แบบ โอ้ แบบปกตินะ น่าเบื่อนิดนึง Outline นะครับ ก็เป็นประมาณแบบนี้ ที่แบบ เอ่อ แบบเหมือนเป็นเส้นๆ เหมือนการ์ตูนนะครับ ส่วน Paint เหรอ Paint ก็จะเป็นออกแบบนี้เบลอๆเหมือนแบบ motion blur นะครับ แต่ผมนี่ผมชอบใช้ชอบแบบอันนี้มากกว่านะครับ Negativity อะไรเนี่ยแหละ เออมันสีมันจะแบบดูสวยดี อันนี้เป็น white background นะครับ แล้ว background ก็จะมี black อ่า สีดำ gray สีเทานะ สวยไหมล่ะ ผมว่ามันก็อย่างนี้อย่างนี้ก็สวยนะ เออเออเออใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ก็ เออ ดูแนวดี มันก็แล้วแต่ อันนี้ก็เป็นกราฟิก อันนี้ normal minimum คือแบบระดับกลางเลยภาพ อันนี้แบบสวยแบบสุดๆ โอ้โห เป็นไงครับ ใช้ได้ไหมครับ ภาพแบบสวยสุดๆ มันออกแนวแบบเบลอๆนะครับ อ่ะ ใช้ normal ไปก่อนแล้วกันนะครับ ปกติผมใช้นี่อยู่แล้ว เออ โอเคครับ อ่าสำหรับอันนี้ก็คงต้องขอจบไปก่อนนะครับ อันนี้ก็มา tutorial สอนวิธีการเปลี่ยนสี Audiosurf เฉยๆ โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย